มาห้างค่ะ มาเที่ยวห้าง เลิกงานแล้วมาซื้อของที่ห้างค่ะ เขาเริ่มทำต้นคริสต์มาสแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านช็อกโกแลต กูดิตจ้าเป็นร้านช็อกโกแลต เริ่มจัดต้นคริสต์มาสแล้วจ้า นี่เขาอ่ะ
Ja, det är kallt. Ska jag börja falla ner blåsöga så då?
Måste det eller hur?
Nej.
Stäng TV först.
Ja, om du vill.
Måste.
Mm.
Jag vill inte ha någonting som är. พากันเลือกเห็ดจ้ะคัดเห็ด เห็ดเหลืองออกแล้วก็คัดเห็ดเหลืองออกจากเห็ดดำจ้า นี่จ้ะดอกใหญ่ดอกงามพาดขึ้นมาไม่ชัดเท่าไหร่โอ้ย
Aj! Gammal gubbe.
อืม Bra. Så du vet.
Ja, men jag är inte gammal på det viset. Det är skillnad, älskling.
สวยมากเลยค่ะพวกนี้จ้า ดอกใหญ่ดอกงามขนาดเลยจ้า สองดอกก็อิ่มแล้วพี่น้อง Jag har kolla, älskling.
Nej, jag har ju plockat ur en fem, sex stycken.
โอ้โหอุ้ยแฮเอ็น
Mm.
เบิ่งนะจ้าพี่น้องจ๋าเห็ดดอกใหญ่ๆจ้าดอกใหญ่ดอกงามคักพากันเลือกเห็ดจ้าเลือกเห็ด เห็ด เอาเห็ดเหลืองออก เห็ดมันอมน้ำไหมจ้าพี่น้อง เบิ่งนะจ้าเห็ดอมน้ำมันน้ำหนักดีดีเด้เนี่ยเห็ดอมน้ำดอกใหญ่ เฮ้ยมีตัวนี้ด้วย นี่เก้น
Ja, ja, det är det säkert.
เฮ้ย มาทอทอเดนเฮมตะเมีย
Ja, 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 ja. Lugn och fin.
อยากเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเอาผัดแซ่บแซ่บดีจ้าเห็ดอันเนี้ยมันสินุ่ม อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย เลือกเห็ดเหลืองออกจากเห็ดดำจ้า อุ้ย อุ้ยยกเย็บบ่ได้ ดอกนี่ไหม นี่ไหมจ้า ขยันขันแข็ง เลิกงานมามานั่งเลือกเห็ดจ้ะพี่น้อง สามีโต้ไปเก็บมือเนี่ย เห็ดเหลืองก็หลายหลายพี่น้อง เห็ดเหลืองตอนนี้ก็ เห็ดเหลืองก็หลาย เห็ดนั่นดำก็หลาย ราคาเห็ดดำขึ้นอีกแล้วเด้อพี่น้อง ราคาเห็ดดำขึ้นอีกแล้วจ้า สวยงามมากค่ะนี่นะจ้า ใส่แว่นตา ใส่แว่นตาใหญ่ แต่นั่นก็บ่เห็นหู สวยค่ะ Jag måste rensa också.
Ja, det är lite skräp är det säkert, men även fast jag prövar rens i skogen. Men,
Men det är okej.
Men det är inte så mycket som när du har plockat. <laughs>
Jag vet. Och jag plockar bara en hand. Du plockar två då?
Nej, jag plockar bara med höger handen.
Aha, bara höger.
Ja, men jag kan ju inte göra någonting med vänster i princip.
เพิ่นหาว่าต้อเก็บมีแต่ขี้เงียท้องต้อก็เจ็บ มือหนึ่งถือกล้อง
Det är nog mer än 1 kilo vanliga kantareller.
มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็ซาวเห็ดเนาะก็มันสู่มือคนบ่ต้องถือกล้องได้เด้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาหาว่าต้อเก็บมีแต่ขี้เงีย เจ้าของเก็บงามเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเก็บงามมันงามอยู่แล้ว ก็เก็บงามก็โต้ก็แล้วกันล่ะ ตะกี้โต้ก็เก็บงามก็เพิ่นเดี๋ยวนี้มือต้อถือกล้องข้างนึงก็เลยเก็บงามบ่ได้ ก็นี่ล่ะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ การทำมาหากิน ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันของต้อกับสามีจ้า หน้าเห็ดก็อยู่จั่งซี้ล่ะ สองคนผัวเมียง่อมแง่มง่อมแง่ม หาเก็บเห็ดขาย หน้าฮ้อน หน้าเห็ด
Jo du, så är det.
Jag sa, det är sommar när svamp kommer, jag och min manก็ jag och min man två personก็ bara ต้องเน่งต้องเน่งต้องเน่ง så det är plocka svamp en dag för dag vi plockar svamp och jobba, plocka svamp och här to gammal kärring där hemma.
Mm.
Bara สองคนผัวเมียจ้าพี่น้อง พากันอยู่จั่งซี้ล่ะ น้องแน่งน้องแน่งอยู่จั่งซี้ล่ะ เว้ากันไปแน่ แย่กันไปนำ เถียงกันไปเรื่อย ประจำ Bråka också. Roligt också.
Man aldrig bråkar. Fru alltid bråkar.
<laughs>
Stor skillnad.
พี่น้อง เพิ่นโทษต้ออีกแล้วแหมจ้า เพิ่นโทษต้อว่า ผัวบ่เคยสิเถียงเมียว่า มีแต่เมียล่ะหาเรื่องผัว เถียงผัวตลอดเวลา <laughs> ว่า โทษแต่ต้อแหม ซะแม่นเพิ่นดีซุแนว ดีคักเนาะ บ่แม่นดีแตกนะ ดีแตกบ่ครับ
<laughs> Vad sa du nu?
<laughs> ดีหลาย Du är bäst. Eller hur?
Att jag är bäst, ja. Snällast då.
Du är bäst. Mycket. คักอยู่ดอกเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นคนใจดีเพิ่นว่า อุ้ย <laughs> เบิ่งเด้อจ้า ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
<coughs> Är du färdig med den? Titta igenom allt.
อุ้ย ต้อสิกินเด้อเนี่ย Jag äta.
Nej.
Varför?
Det är mycket pengar. Dyr, dyr mat.
<laughs> เมียว่าเมียสิเอากิน บ่ให้เมียกินแหมจ้า ได้แหม เพิ่นว่ามันแพงพะนะ เงินทั้งนั้น เวลาเพ่งอ่ะ ว่าเงินพะนะว่า
Ja, ja. Vem har jag lärt av?
เอ้ย โอ้ย
Vem har lärt mig att vara girig?
Inte, åh, du ser, mycket det här ställen jag vill gå och plocka. ผู้ใดสอนเพิ่นพะนะ ผู้ใดสอนเพิ่นว่ารู้จักเก็บเงิน ผู้ใดสอนให้รู้จักไอ้คำว่างกพะนะว่า บ่ได้งก เขาเรียกว่าคนรู้จักทำมาหากิน อดออม อดออมเนาะพี่น้องเนาะ อดออมจ้า ไม่ใช่งกค่ะ ก็ทำมาก็ซื้ออยู่ซื้อกินใช้อยู่ หาไปก็ใช้ไปด้วย กินไปด้วย แต่ก็รู้จักหาค่ะ ไม่ได้ girig นะ Inte girig.
Glad i pengar då.
Ja, glad i pengar.
<laughs>
ใช่ ไม่ได้งก แต่ว่า
Tycker om att tjäna pengar.
ชอบที่จะทำมาหากินชอบหาเงินหาทอง มันมีความสุขอู้อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยพี่น้องเห็นปะเนี่ยเบิ่งเนี่ยจ้าใหญ่คักแหมอวบอวบอู้น้ำไหลโซะๆเบิ่งเนี่ยมันก็หนักตัวน้ำมันไหลแฮงกับมันเนี่ย Mycket vatten นะ Du kan prata engelska det.
Mm.
Som hon som tittar kanske hon
Och hon som var ifrån Malaysia då, va?
อืม
Mm.
นะอินโดนีเซีย
Indonesien var det.
อืม Hon tycker om titta den. Hon gillar beautiful, very very beautiful. เอออืม
Mm. Mycket, mycket fint.
เออ mycket mycket
Vackert.
อ๋อ Naturen i Sverige
Mm.
ธรรมชาติสวีเดนสวยงามมากพี่น้องจ๋าผู้ใดมีโอกาสก็มาคันผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวสวีเดนนะมาหาเบิ่งธรรมชาติเด้อจ้าสวยงามอีหลี ธรรมชาติให้คุณ คือประเทศนี้แหละค่ะ คือประเทศนี่แหละคือธรรมชาติให้คุณจริง ๆ สวยงามสวยงามอารามแท้แลตะลึงโอเคแล้วมันเท่านี้นะคะ
Ja, ja. Det här är jag bestämmer över det här nu. Du bara hjälper till. Färdigt. Idag är jag chef. Lyssna. <laughs>
เออรู้ไหม
Köp, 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 köp. Jobba på.
ภาษาใด
<laughs>
ยก
Ja, jag med.
เพิ่นว่าเพิ่นมื้อนี้ มื้อต่อสิเทถังก็บ่ให้ต่อเทแหมมื้อนี้ฉันเป็นหัวหน้าเพิ่นว่าแหมมื้อนี้ฉันเป็นหัวหน้าว่า ฉันสิเฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นฉันสิสั่งฉันสิเฮ็ดเพิ่นว่าเด้ต่อเลยกัดแข้วไว้นะพี่น้อง
Koncentrera dig, älskling.
Jag färdig med klipp
<laughs>
ต่อว่าให้จบคลิปก่อนเถาะเดี๋ยวเชฟเป็นสิได้กลายเป็นอีหยัง เชฟเป็นจะได้กลายเป็นอะไร เชฟสกอบี เออ Om klipp färdig kan du svara เชฟเป็นสกอบี
Degradera.
Vad betyder
Ta bort det lite.
<laughs>
Åh, jag mine.
เออ min man. โอ้ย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  อุ้ยแซ่บนะเนี่ยแซ่บนะยำยำอะมันอยากกินน่ะเอาไปผัดกินบ้างหนึ่งบ้างหนึ่งต้นก็ไปผัดกินเราจะอร่อยมากเลย นี่ประมาณอุ้ย2 กิโลได้เลยจ้าเนี่ย นี่2 กิโลแล้วนะคะเนี่ยนิดหน่อย
2 kilo?
โยทู
Ja, det tror jag. Det är en hink kvar också.
ได้แค่2 กิโล2 กิโลก็400แล้วนะคะเนี่ยแค่เนี้ย เห็ดราคาดีมาก เห็ดเหลืองจ้ะเห็ดเหลืองก็ยังเต็มอยู่เลยแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปเก็บอ่ะ นี่สามีไปเก็บมา ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลิกงาน เปลี่ยนชุดทำงานเลย วันเนี้ย วันนี้สามีโน่นได้มาอีกแล้ว ขยันจริงๆ สามีใคร รักจัง Mycket älskar. Eller hur?
Mm. Bäst för dig du.
Det här okej. Inte mi, inte det. จังซี่ล่ะพี่น้องก็หยอกล้อเล่นกันจังซี่ล่ะอยู่สองคนผัวเมียจะอยู่สองคนตายายงอมแงมงอมแงมเล่นกันไปนำต้องเต้งต้องเต้งคือจังเล่นเฮียนน้อยล่ะสองคนผัวเมีย <laughs> เออ
1 kilo.
โอ้ก็ 1 kilo ดี
1 kilo trattkantareller har du där.
Mycket Mycket vatten.
Ja, ja, det är bra.
อืมจังซี่เพิ่นบ่เลือกเด้จ้ะเพิ่นเอาเบิดเนี่ยร้านนี้เพิ่นซื้อเพิ่นบ่ได้เลือกหยังเลย เอาไปเพิ่นงามเบิดเพิ่นเอาไปขายต่อ เอาไปขายเมืองหลวง ของสวีเดนจ้า Kan du göra här till mig också, den jag ska kolla. Kanske den här
Se, nu missar du en.
Ja, jag inte gått öka. Det var mycket fin, va? Jag vill plocka.
Mm, på lördag. Vi plockar mycket.
Vi åker tidigt då.
Ja, lovar du, älskling, att vi åker tidigt när jag är färdig? Klockan 8.
Inte prata högt. Jag
Klockan 8.
Jag inte prata högt.
Vad heter det att vi ska åka klockan 8 på lördag morgon? Säg det nu.
<laughs> เว้าแฮงตกใจ Inte prata högt.
Nej.
โอ้ย โย โย mycket, mycket kantarell också.
Ja, jag vet det.
เบิ่งแน่พี่น้อง มันเห็ดเหลืองหลายอยู่จ้าพี่น้องจ๋า เห็ดเหลืองหลายอยู่ อุ๊ย มันต้อง 3 กิโลแล้วนะที่รักเนาะ
Ja, jag tror det är en 2-3 kilo eller?
มัน tre redan เนี่ย två redan. อุ้ย Vilken เนี่ย เอ้ย inte prata det.
Hemligt.
Hemligt.
Hemligt. I skogen.
เออ jag glömmer.
Det var ett ställe jag hittade bra mycket på.
Ja, inte säga.
I skogen. Men de får vi städa när de har torkat lite grann, för just nu är det hopplöst.
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์แล้วมันจะสุขได้ยังไง <laughs> ไม่มีทุกข์แล้วมันไม่สุขได้ยังไง ความรักก็เหมือนต้นไทร สุขใจเพราะอารมณ์ดี เราก็กินด้วยกันเชิบเชิบ ร้องเพลงไปทั่วเลยพี่น้อง เราจะได้ลอง ลองผิดลองผิดก็ลองค่อยได้ลอง เดี๋ยว visa visa เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้า งามงามพี่น้อง อู้ Det räcker här, inte för mycket full. Det räcker, det är inte mycket full för att det är mycket bär ที่รัก Flera dag. Kan göra 3 låda. โอ้ เบิ่งจ้า เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองก็สวยงาม สวยงามมาก ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ จ้า จ้า สวยๆ จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เห็ดเหลืองก็งาม เบิ่งมา ไอ้ดอกใหญ่ๆ ไปไหนล่ะ โอ๊ย เฮ้ เฮ้ เบิ่งแหน่จ้า ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ดอกใหญ่สวยงามขนาดเลย อวบๆ ไหมพี่น้อง เบิ่งจ้า
Gränsfall.
ให้สามีเลือก อุ้ย ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง มื้อเนี้ย ได้หลายอยู่จ้า นี่ อุ้ย Tre eller fyra โหละดิ
3 kilo tror jag.
3 กิโล ประมาณ 3 โลจ้า เนี่ย เห็ดเหลือง สวยๆ เลยจ้า นั่งทำสบายๆ เลยนะ มินมาน มินมาน
Jo, jo.
Titta.
Ja.
Hej สวัสดีครับ
Ja.
Titta det.
Hej, hej.
<laughs> นี่
Det är säkert någon kantarell.
คุณทำอะไรครับ Vad gör du?
Ha?
Vad gör du?
Letar kantareller. Sorterar svamp.
คุณ duktig คุณเก่งจังเลย Du mycket duktig.
Jo.
เมียก็นั่งเบิ่ง ผัวก็ทำงานจ้า บางหนึ่งเพิ่นเป็นเชฟเฟ้น
Så älskling, jag tror kanske vi är Färdiga.
Färdig.
Jag tror kanske ungefär.
Om färdigก็ Håkan, vad säger man?
Hä?
Vad säger man om färdig?
Att jag är färdig. Bye bye.
Bye bye.